พบศิษยาภิบาลนะครับในวันแรกของสัปดาห์คือวันจันทร์ที่ สาม เมษายน พระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึงข้อที่ สามสิบหก นะครับก็เป็น อีกกฎข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์หรือกฎหมายแล้วแต่จะเรียกนะครับ ในเรื่องเฉพาะ ความรับผิดชอบ นะครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าบุคคลที่หนึ่ง ได้กระทำ ไม่ว่าจะโดยการเจตนาหรือไม่เจตนา หรือโดยการประมาทหรือตั้งใจ เป็นเหตุทำให้บุคคลอื่นหรือแม้กระทั่งสัตว์นะต้องสูญเสียชีวิต นะโดยแบ่งออกเป็นข้อกอไก่ กับข้อขอไข่ นะเพราะข้อกอไก่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เจ้าของโคที่ทำร้ายชีวิตนะครับในข้อหนึ่งคือ ผู้ชายผู้หญิงเด็กหรือ เด็ก หญิง โดยที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่เจตนาเพราะสุดวิสัย โคนั้นเท่านั้นที่จะต้องรับผิดชอบแต่เจ้าของไม่ต้อง ใน หนึ่งจุดสอง แต่ว่าถ้า นะครับเจ้าของประมาทเพราะ ละเลย โคของเจ้าของเคยทำร้ายชีวิตคนอื่นและมีคนเตือนแล้ว แต่เจ้าของเพิกเฉย เจ้าของจะต้องรับผิดชอบรับโทษ นะตาย นะครับ แทน ชดเชยชีวิตที่ทำให้คนอื่นนะครับ ในข้อสองครับเรื่องทาสครับนั่นก็คือ ถ้าโคทำลายทาส นะครับเจ้าของนั้นจะต้องเสียค่าปรับสามสิบเชเกซึ่งเป็น เงิน จำนวนเท่ากับราคาทาสนั้น แล้วสมมุติถ้าโคทำร้ายโค ในข้อที่สามสิบห้าเจ้าของก็ต้องชดใช้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนั้นเป็นรายละเอียดแล้วก็พูดถึงเจ้าของ มาบ่อ ก็เมื่อสมัยก่อนนั้นการขุดบ่อนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะ ที่นั่นน้ำเป็นเรื่องสำคัญและเจ้าของจะต้องขุดบ่อเพื่อใช้สำหรับการเกษตรของตัวเองและสัตว์เลี้ยง แต่ว่าบ่อนั้น นะจะต้อง มีการปิดให้ดีแต่ในเกินในกรณีที่ทำไมครับไม่ได้ปิดบ่อนั้นแล้วสัตว์นะครับ ลงไปในบ่อหรือตกลงไปในบ่อเสียชีวิตนะครับเจ้าของนั้นต้องชดใช้ อะไรคือคำสอนครับในที่นี้ทั้งหมดนี้ผม นะครับพวกเราอาจจะได้เรียนรู้หลายอย่างหลายข้อหลายจุด แต่ผมให้ข้อคิดสามข้อคิดด้วยกัน ผมได้ให้ข้อคิดก็คือกฎหมายกฎเกณฑ์ กฎข้อบังคับต่างๆเนี่ยของพระเจ้านั้นดีครอบครบ รอบคอบครบถ้วน นะครับ ทุกด้าน นะและยุติธรรม อันนั้นเนี่ยเป็นการบอกให้เห็นถึงสะท้อนให้เห็นถึงผู้ที่ออกกฎหมายนั้นหรือกฎเกณฑ์กฎข้อบังคับนั้น ก็คือพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าของเรานั้น มีพระลักษณะที่ดีพร้อมครบถ้วน นะครับและพระเจ้านั้นยุติธรรมให้ความยุติธรรมแก่มนุษย์ทุกคนเราจะหา คนที่ดีกฎหมายของมนุษย์ในโลกนี้ที่ดีพร้อมครบถ้วน และก็ ยุติธรรมนั้น ไม่มีในโลก นะครับถ้ามาเปรียบเทียบกับ ของพระเจ้า นะ อันนั้นเป็นข้อคิดประการที่หนึ่งข้อคิดหรือคำสอนข้อที่สองคือทุกสิ่งที่เราตัดสินใจทำจะต้อง รับ ผิดชอบผลลัพธ์ เราจะแม้เราสังเกตดูเรื่องราวทั้งหมดที่เราทำแม้ว่าเราเองจะมีสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเราปล่อยสัตว์เลี้ยงเราไปทำร้ายคนอื่น และโดยเฉพาะถ้ามีคนเตือนแล้วเรายังคงทำอีกเราต้องชดใช้ถึงชีวิต นะครับ และแม้กระทั่งบ่อที่เราขุดขึ้นมาถ้าเราไม่ได้ปิดให้ดีเราเป็นเหตุทำให้คนอื่นนั้นจะไหมครับ ต้อง เอ่อ บาดเจ็บหรือสัตว์เลี้ยงบาดเจ็บนะครับ เราเองอาจจะต้องมีการชดใช้ อะไรคือบทเรียนที่นี้ครับทุกสิ่ง ที่เราตัดสินใจทำ นะครับจะส่งผลต่อเรา และต่อคนอื่น นั้นเราเองจะต้องรับผลนั้น นะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งครับสิ่งที่เราทำ ตัดสินใจ ทุกอย่าง นะครับ เราเองเนี่ยจะต้องรับผลของมัน และบางครั้งสิ่งที่ เราทำนั้นส่งผลกระทบต่อคนอื่นเราอาจจะต้องมีการชดใช้ และการชดใช้ถึงขนาดอาจจะต้องชดใช้ถึงชีวิตของเราด้วย นะครับพวกเราเองจะคิดหรือจะทำ หรือตัดสินใจทำอะไร เราเองจะต้องคิดใคร่ครวญอธิษฐานก่อน เพื่อเราจะได้ไม่ต้องรับผลลัพธ์ที่อาจจะ ติดตามเรามานะครับอันนี้ผมพูดในลักษณะที่กว้างมากและประการสุดท้ายข้าพเจ้าให้คุณค่าชีวิตของมนุษย์เท่าเทียมกัน เมื่อเราไปทำร้ายหรือเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่นต้องสูญเสียชีวิต เราต้องชดใช้ถึงชีวิต ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตนั่นคือความยุติธรรมเราจะบอกว่าเราเอาเงิน นะครับ จ่ายยัด แทน หรือเปลี่ยนกฎของกฎหมาย นะ ไม่ได้ ชีวิต ทุกคนพระเจ้าเคารพ แล้วพระเจ้าก็ให้เกียรติมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้ชาย ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือแม้กระทั่งเด็กชาย เด็กหญิง ทุกคน ถือว่ามีชีวิตหนึ่งเท่าเทียมกัน ถ้าในสมัยพระคัมภีร์ผู้ชายคงมีค่ามากกว่าผู้หญิง ผู้ใหญ่มีค่ามากกว่าเด็ก นะครับ โดยเฉพาะเด็กหญิง แต่พระเจ้าถือว่า ทำไมครับ ทุกๆชีวิตมีคุณค่า เพราะเหตุผลว่าเพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามแบบ พระฉายของพระเจ้า ทำให้ผมคิดขึ้นมาว่าชีวิตของมนุษย์แม้ว่าจะอยู่ในครรภ์ เมื่อการปฏิสนธิ นะครับ อยู่ในครรภ์ที่กำลังพัฒนายังไม่ได้ออกมาเป็นมนุษย์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็ถือว่าสิ่งมุน ก็เป็นมนุษย์บุคคลหนึ่ง และก็เป็นเป็นมีชีวิต และถ้าใครทำร้ายชีวิต ที่อยู่ในครรภ์นั้น หรือการทำแท้ง นั้นเท่ากับเราก็เป็นการฆ่าชีวิตของคนอื่น และคนที่ทำเช่นนั้น คนนั้นจะต้องรับผิดชอบนะครับ อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่พระเจ้าหรือบทเรียนวันนี้นะครับ ขอพระเจ้า ทรง อวยพรพวกเราทุกๆคนให้เราระมัดระวัง สิ่งที่เราจะทำ เพราะสิ่งที่เราทำ เพราะเราต้องรับผิดชอบ ในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ